ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็นี้ผมพามาดูหน้างานแปลงใหม่นะครับ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตรงนี้นะครับอยู่เขตดอนเจดีนะครับ ติดกับตัวสระกระโจมนะครับ พื้นที่ขนาด 10 ไร่นะครับ ขุดทำโคกหนองนานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราก็จะให้ดูรายละเอียดนะครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ในพื้นที่แปลงนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปรับชมกันดูนะครับ ที่แปลงนี้นะครับมีขนาด 10 ไร่นะครับ โดยเราทำการขุดทำคันล้อมล้อมรอบพื้นที่ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นแนวเขตนะครับ แล้วก็ แบ่งให้เห็นนะครับว่าตรงไหนเป็นที่ของเรานะครับ แล้วก็ที่ด้านข้างเนี่ยก็จะได้รู้ด้วยนะครับว่าแนวที่เป็นคันขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นที่ของเรานะครับ หลายๆงานของผมนะครับ ก็จะทำเป็นคันล้อมล้อมรอบที่ก่อนนะครับ ตัวคันล้อมนะครับก็เป็นได้กระทั่งถนนรอบที่นะครับ บางคนก็อาจจะไม่ได้ทำให้รถวิ่งนะครับ ก็อาจจะทำเอาไว้สำหรับปลูกต้นไม้รอบที่นะครับ เดินเล่นรอบที่ได้นะครับ ซึ่งตัวคันล้อมของที่แปลงนี้นะครับ เราทำไว้ที่ขนาดกว้าง 3 เมตรนะครับ สูงอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ ส่วนตัวร่องน้ำนะครับ หรือว่าคลองไส้ไก่นะครับ ที่คู่ไปกับตัวของคันล้อมนะครับ ตัวคลองไส้ไก่ตัวนี้นะครับ กว้างอยู่ที่ 3.5 เมตรนะครับ ความลึกนะครับอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับ หรือว่าเมตร50นะครับ ซึ่งคลองไส้ไก่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเส้นโค้งด้านในด้านเดียวนะครับ ก็หลายๆอย่างนะครับ หลายๆงานนะครับ ก็จะมีคลองไส้ไก่นะครับ หลายรูปทรงนะครับ มีทั้งเส้นตรงนะครับ มีทั้งโค้งซ้ายโค้งขวา แล้วก็โค้งข้างเดียวนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นคลองไส้ไก่รูปทรงฟรีฟอร์มตามการออกแบบของเจ้าของที่นะครับ ก็มีหลายรูปแบบนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ ซึ่งบ่อน้ำที่นี่นะครับมีขนาด 1,200 ตารางเมตรนะครับ ความลึกนะครับอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ ซึ่งบ่อน้ำที่นี่นะครับ ดินที่เราขุดได้จากบ่อน้ำนะครับ เราขึ้นมาทำโคกนะครับ ซึ่งเราทำโคกขนาด 1 ไร่นะครับความสูงนะครับอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับ สูงเมตร50นะครับ เหตุผลนะครับที่โคกตรงนี้นะครับสูงถึงเมตร50นะครับ แล้วก็ต่างจากคันล้อมนะครับ เพราะว่าคันล้อมเขาเนี่ยแค่ 1 เมตรนะครับ 1 เลยนะครับ ด้านหน้าที่ดินของที่แปลงนี้นะครับ อยู่ติดถนนนะครับ ซึ่งอนาคตนะครับเราไม่รู้นะครับว่าเราจะมีการขยับขยายถนนเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งถ้ามันมีการขยับขยายถนนนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าเขาทำถนนตรงนี้นะครับเป็นคอนกรีตนะครับมันก็จะต้องมีการถมปรับนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อการมีการถมปรับถนนนะครับ มันจะต้องสูงขึ้นมาจากระดับเดิมของถนนณตอนนี้นะครับ เมื่อถ้ามันสูงขึ้นมาแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ทำโคกนะครับ เพื่อที่จะรองรับกับความสูงที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ก็หมายความว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยโคกของเราเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเตี้ยกว่าถนนที่ของเราก็จะเตี้ยกว่าถนนนะครับ เขาจึงเลยทำให้ โคกตัวนี้นะครับสูงขึ้นมานะครับ1.50 เมตรนะครับซึ่งมันก็จะสูงกว่าถนนประมาณหนึ่งนะครับประมาณสัก30เซน40เซนนะครับถ้าเกิดว่ามีคอนกรีตเข้ามาในหมู่บ้านตรงนี้นะครับก็น่าจะกินความสูงไปประมาณสัก20เซน30เซนนะครับซึ่งก็น่าจะใกล้เคียงกับระดับที่เราทำไว้ตอนนี้นะครับ ก็ แล้วพอไล่ step ลงมาตรงที่เป็นตัวของคันล้อมนะครับก็จะค่อยๆ slope ลงไป นะครับ ส่วนพื้นที่ด้านในนะครับทางเจ้าของที่นะครับเขาก็จะให้เว้นเอาไว้1ไร่นะครับสำหรับเป็นพื้นที่เอาไว้ทดลองทำนานะครับเพราะว่าตัวเขาเองก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าจะมีเวลาทำหรือเปล่านะครับบวกกับพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างแห้งแล้งนะครับ หาในเรื่องของแหล่งน้ำเนี่ยค่อนข้างยากนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปหลังจากที่เราขุดเสร็จนะครับหลายๆคนนะครับที่กำลังทำอยู่นะครับ ก็ปัจจัยแรกก็คือน้ำนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับ คิดว่าแค่ขุดนะครับแล้วก็รอฝนตกนะครับก็ อยู่ได้เลยนะครับทำอย่างอื่นได้เลยนะครับซึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ การที่เราจะทำอย่างนี้นะครับมันก็ใช้ ทุนนะครับพอสมควรนะครับหนึ่งเลยนะครับเมื่อขุดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะลงต้นไม้นะครับ ผมก็ต้องแนะนำว่าเราก็ต้องขุดหาเจาะบาดาลนะครับเพื่อที่จะเอาน้ำนะครับมาใช้ในการรดน้ำต้นไม้นะครับเราจะเอาน้ำนะครับสูบขึ้นแท้งก็ได้นะครับหรือจะเติมลงบ่อก็ได้นะครับ เพื่อเอาน้ำตรงนี้นะครับมาใช้รดน้ำต้นไม้ไปก่อนนะครับในระหว่างนี้นะครับอาจจะสูบขึ้นแท้งก็ได้นะครับยังไม่ต้องเติมบ่อนะครับรอให้ฝนมันตกนะครับแล้วค่อยเติมบ่อนะครับหรือนะครับอยากจะเติมเลยนะครับก็ได้นะครับแล้วก็สูบขึ้นแท้งไว้ด้วยนะครับเป็นบางส่วนนะครับ เมื่อเรานะครับมีน้ำพร้อมนะครับมี standby ไว้นะครับเพราะว่าการที่เราเพิ่งขุดใหม่ๆนะครับแน่นอนนะครับบางพื้นที่เนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะเก็บน้ำได้ทันทีนะครับต้องใช้ระยะเวลานะครับอาจจะ หลายๆเดือนหลายๆปีนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพที่ดินนะครับบางที่ดินนะครับก็มีระดับน้ำที่แปรผวนนะครับตามระดับคลองที่อยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่นะครับก็มีการเชื่อมต่อกันนะครับของเส้นทางน้ำนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจุดนี้นะครับเราก็จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องน้ำนะครับไม่ใช่ว่าเรามีบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับเพียงพอสำหรับการใช้สอยในพื้นที่จำนวนกี่ไร่ต่อกี่ไร่ของแต่ละคนนะครับแล้วก็มีน้ำเข้ามาอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้ดูแลในเรื่องของระยะยาวนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันแล้งนะครับเราจะเอาน้ำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็อาจจะต้องเจาะบาดาลนะครับซึ่งที่แปลงนี้นะครับผมก็แนะนำเจ้าของที่นะครับให้เขาเจาะบ่อบาดาลนะครับแล้วก็อาจจะทำแท้งนะครับหรือเขาจะสูบลงบ่อก็ได้นะครับเพื่อที่จะเอามาใช้รดน้ำต้นไม้ไปก่อนนะครับต้นไม้ที่เราปลูกไปนะครับมันจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมันมีน้ำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำนะครับแล้วเราไม่ได้ คิดในเรื่องของการหาแหล่งน้ำเพิ่มนะครับ บางคนเขาไม่ได้ขุดบาดาลนะครับ หวังฝน อย่างเดียวนะครับ ก็มันคือต้องเข้าใจว่าถ้าหน้าฝนนะครับ มันก็จะมีน้ำนะครับ แต่พอผ่านไปหลายๆเดือนเนี่ยน้ำมันก็จะค่อยแห้งลงระเหยบ้างนะครับ ซึมออกบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อมันหายไปเนี่ยนะครับ แล้วเราไม่ได้ มีบาดาลนะครับ คอยมาเติมมาเสริมเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกไปเนี่ยไม่มีน้ำเอามาลดต้นไม้นะครับ ต้นไม้มันก็จะเหี่ยวนะครับ แห้งเหี่ยวตายลงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่เราทำโคกหนองนานะครับ เราก็จะต้องควบคุมไปถึง การดูแลจัดการน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีแหล่งน้ำนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นเจาะบาดาลนะครับ หรือบางที่เขามีแหล่งน้ำคลองชลประทานนะครับ ด้านหน้าที่ดินนะครับ ตรงนี้ก็เอามาเสริมได้นะครับ ก็คือต่อท่อแล้วก็ฝังเข้ามานะครับทำวาล์วเปิดปิด พอน้ำในที่ยุบปุ๊บก็เอาน้ำในคลองด้านหน้านะครับ เข้าที่อีกทีหนึ่งนะครับ แต่บางพื้นที่ไม่มีก็ต้องเจาะบ่อบาดาลนะครับ แล้วก็คอยน้ำบาดาลนะครับ คอยเติมเลี้ยงบ่อเอาไว้นะครับ เพื่อให้ ที่ดินของเรานะครับ กระจายความชุ่มชื้นนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ามันจะเก็บน้ำไม่อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะต้องใช้วิธีตามธรรมชาติครับ ปล่อยมันไปนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเติมน้ำมันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าปล่อย เลี้ยงมันไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยมันไปยาวๆนะครับ อาจจะต้องเลี้ยงปลานะครับ เพื่อให้มันเกิดเป็นขี้ปลาขี้ตะไคร่นะครับ คอยไปเคลือบตามขอบบ่อนะครับ ตามก้นบ่อต่างๆนะครับ เพื่อที่จะได้ป้องกันนะครับ ให้ไม่ให้น้ำเนี่ยมันรั่วซึมออกได้นะครับ ปลานะครับพอเวลามันกินอาหารนะครับ หรือว่าเศษอาหารที่ตกลงไปนะครับ พอมันย่อยสลายนะครับ นานๆไปมันจะกลายเป็นพวกขี้เลนนะครับ พวกขี้เลนอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะไปอุดตามรอยรั่วรอยอะไรต่างๆนะครับ ในผิวดินนะครับ แต่มันไม่ใช่ว่า ใช้ระยะเวลาเร็วนะครับ พวกนี้นะครับ ใช้ระยะเวลาหลายปีนะครับ 3 ปี 4 ปี 5 ปีนะครับ แล้วแต่สภาพที่ดิน นะครับ แต่ว่าเมื่อมันอยู่ตัวแล้วนะครับ น้ำมันก็จะค่อนข้างที่จะรักษาระดับได้ค่อนข้างนิ่งนะครับ อาจจะมียุบบ้างนะครับ ก็แล้วแต่ความแห้งแล้งของสภาพโดยรวมในพื้นที่ของเรา นะครับ ก็ที่ผมต้องมาพูดแบบนี้นะครับ เพราะว่ามีหลายๆคนนะครับ คิดว่าทำง่ายนะครับ ก็ขุดนะครับ ปลูกต้นไม้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ลงทุนในเรื่องของแหล่งน้ำนะครับ พอถึงเวลาแห้งแล้งนะครับ ต้นไม้ที่ปลูกไปนะครับ เราปลูกต้นไม้นะครับ ผมค่อนข้างเชื่อใจนะครับ ว่าหลายๆคนนะฮะ บางคนก็ซื้อนะครับ บางคนก็เพาะต้นกล้าเองนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถเพาะได้ทุกชนิดนะครับ ต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทำการซื้อนะครับ ลงทุนเสียเงินแล้วนะครับ แล้วเราปลูกลงไปนะครับ แต่เราไม่ได้ลงทุนในเรื่องของแหล่งน้ำที่จะรองรับในเรื่องของหน้าแล้งนะครับ แน่นอนนะครับ ต้นไม้มันตายนะครับ เหมือนกับว่าเราลงทุนนะครับ เสียเปล่านะครับ ผมไม่อยากให้หลายๆคนที่คิดที่กำลังจะทำโคกหนองนานะครับ แล้วก็คิดแบบง่ายๆนะครับ มันจะเหมือนว่าง่ายก็ง่ายนะครับ เราจะทำการแบบวิธีตามธรรมชาติก็ได้นะครับ แต่ว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับตามธรรมชาติเนี่ยมันไม่ค่อยแน่นอนนะครับความแห้งแล้งของประเทศเรานะครับของโลกนะครับเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราปลูกต้นไม้แล้วเราเสียเงินทำไปแล้วนะครับแล้วต้นไม้ต้องมาตายนะครับเหมือนกับว่าเราเอาเงินไปทิ้งเปล่าๆนะครับแล้วก็ใครที่ว่ามาดูเรามาเห็นเราทำแล้วเห็นว่าเราทำไม่ประสบความสำเร็จเขาก็จะมาหัวเราะมาว่าเราทีหลังได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครที่กำลังทำอยู่นะครับสนใจนะครับจริงๆนะครับก็ต้องแนะนำในเรื่องของระยะยาวนะครับวางแผนในเรื่องของแหล่งน้ำนะครับสำคัญที่สุดนะครับ ก็ตรงนี้ฝากไว้ให้หลายๆท่านนะครับได้ พิจารณานะครับใครที่กำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆนะครับบ่อน้ำนะครับที่เราขุดๆกันเนี่ยนะครับใช่นะครับมันอาจจะพอเพียงนะครับสำหรับในพื้นที่นะครับบางคนขุดบ่อใหญ่ นะครับแต่ว่า ก็ต้องบอกว่าบางคนน้ำไม่พอนะครับใหญ่ก็จริงนะครับคือเราเอามาใช้อ่ะจริงๆถ้าเราเอามาไว้สำหรับใช้จริงๆอ่ะมันก็พอนะครับแต่บางทีน้ำมันระเหยบ้างรั่วซึมบ้างส่วนมากจะเป็นสำหรับพื้นที่ที่เป็นดินทรายพวกนี้นะครับมันคอยจะรั่วนะครับรั่วหายแล้วก็ซึมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณที่เราคำนวณไว้เนี่ยทฤษฎีตามหลักนะครับกับของจริงนะครับมันจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของประมาณพวกนี้นะครับเรื่องของน้ำนะครับที่เอามาใช้จริงๆนะครับสังเกตว่าหลายๆที่ที่เขาทำเป็นแบบว่าโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับก็จะต้องมี น้ำบาดาลเนี่ยนะครับเข้ามาเสริมนะครับมาช่วยนะครับเพื่อที่จะได้เอามาเลี้ยงต้นไม้นะครับเวลาที่เราไม่มีน้ำในบ่อในร่องอย่างเงี้ยนะครับเอามารดน้ำต้นไม้นะครับเพื่อไม่ให้ไอ้เงินที่เราลงทุนไปนะครับต้องมาเสียเปล่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ฝากไว้หลายๆท่านนะครับให้ เป็นข้อคิดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับคลิปหน้านะครับเราจะพาไปดูหน้างานแปลงไหนต่อนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ